เดินหน้าทุบไม่ยั้ง ชาโด้ มั่นใจพลังหมัดโค่น นิโค คว้าเข็มขัดเฉพาะกาล ชาโด้สิงห์มาวิน กำปั้นสายลุยจากเมืองตากมั่นใจในลูกหนักของตนเองว่ามีดีพอที่จะทุบเอาชนะ นิโคคาริลโล มวยหมัดโหดจากสกอตแลนด์เพื่อคว้าเข็มขัดแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ เฉพาะกาลมาครองในศึกวันไฟท์ใน สี่สิบ ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทราในช่วงไพรไทม์อเมริกาซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกา ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กพ.นี้ แม้ นิโค จะขึ้นชื่อเรื่องพลังน็อกเอาท์สุดอันตรายจากผลงานเผด็จศึกคู่ชกได้ทุกไฟท์ที่คว้าชัยชนะบนเวทีแห่งนี้โดยเฉพาะสองไฟท์หลังสุดที่ขยับขึ้นมาชกในรุ่นเฟเธอร์เวทและปิดเกมตัวตึงประจำรุ่นอย่าง สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง และลุคลิซซี่ ได้แบบเด็ดขาดแต่ชาโดเจ้าของสถิติชนะน็อกสามครั้งจากชัยชนะทั้งหมดหกไฟท์ในรายการนี้เชื่อมั่นว่าอาวุธของตนเองมีอานุภาพทำลายล้างรุนแรงไม่แพ้กันสำหรับนิโคเขาเป็นมวยที่ร่างกายแข็งแรงสไตล์บูดูดันอาวุธอันตรายที่สุดคือหมัดกับศอกและช่วงหลังๆเขาเตะได้เร็วขึ้นด้วยส่วนจุดอ่อนของเขาทุกคนก็น่าจะพอเห็นกันอยู่แล้วแต่ผมขอไม่พูดดีกว่าอยากให้ไปพิสูจน์กันบนเวทีครับนิโคอาจจะมั่นใจในความหนักของเขาผมก็มั่นใจในความหนักของผมเช่นกันเพราะในเวทนี้แรงปะทะผมสู้ได้อยู่ที่ใครจะโดนก่อนเท่านั้นครับไฟนี้ชาโดประกาศชัดพร้อมสู้สุดชีวิตตั้งเป้าคว้าชัยเหนือนิโคให้ได้สถานเดียวเพื่อคว้าเข็มขัดแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลอันเป็นเกียรติยศสูงสุดของนักสู้ทั่วโลกมามอบให้กับแม่แป้งสมยงศรีด้วงมารดาบังเกิดเกล้าที่จะเดินทางมานั่งเชียร์ลูกชายสุดที่รักถึงขอบสนามไฟต์นี้ถือว่าสำคัญที่สุดในชีวิตผมเพราะอีกเพียงก้าวเดียวผมก็จะได้เป็นแชมป์โลกวันแล้วผมจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพราะผมฝันอยากได้เข็มขัดเส้นนี้มานานมากและถ้าหากผมสามารถคว้ามันมาได้จริงสิ่งแรกที่อยากทำคือเอาเข็มขัดไปพาดบนบ่าของแม่เพราะตลอดเส้นทางที่ผ่านมาผมไม่ได้สู้เพียงลำพังผมมีแม่คอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆเสมอครับถ้าภาพนั้นเกิดขึ้นจริงมันคงเป็นโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตผมจะสู้เต็มที่เพื่อให้ภาพนั้นเกิดขึ้นและถ้าไม่ทำให้ผมหลับหรือสลบผมจะไม่ยอมแพ้แน่นอนครับติดตามรับชมการถ่ายทอดสดศึกวันไฟท์ใน สี่สิบ ผ่านทาง Watch วันนิฟ ดอท คอม บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศเริ่มคู่แรกเวลา เก้านาฬิกาและทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยรับสัญญาณสดเวลา สิบนาฬิกาสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์